สวัสดีทุกคนหนูหนุ้ยเองเด้อหลังจากที่ได้อัดคลิปแต่งหน้ามาโดนแซนดนเนาะเมื่อนี้ก็เลยมีความกระตือรือร้นเนืองจากว่าย้ายมาอยู่ต่างแขวงแน่หนูหนุ้ยยายมาแขวงอัตะปือเนาะก็เลยว่าจะมาอัดคลิปแต่งหน้าให้ทุกคนได้เบิิงกัน หลังจากอาบน้ำแล้วสิ่งที่หนูหนุ้ยเหตุประจำก็คือทาครีมเนาะอ่าตัวนี้จะเป็นครีมทาขี้แห่ขาวอ่าบํารุงขี้แห่บ่ให้ขี้แห่มันดำแล้วก็บ่ให้มันมีกลิ่นระวางวันเป็นครีมปุ่งของแบรนด์ตุ๊กตาใส่มาเป็นสิบกระปุกแล้วมันจะให้ไให้ลดกลิ่นเต่าหยับยั้งแบคทีเรียแล้วก็เฮ็ดให้ขี้แห่ขาวขึ้นในระดับหนึ่งที่ขาดไได้เลยก็คือโลชั่นบํารุงผิวกายเนาะหนูหนุ้ยเลือกใส่โลชั่นโซชูให้บํารุงผิวกายมาเกือบปีเลยคือจะบอกว่าถ้าผิววขาวใสาอมชมช ผ,ผิวอิม่มน้ำผิวสุขภาพดีต้องลองเอาไปไสเนาะเอออย่าหาว่าอวยเนาะเพราะว่าไสมากเกือบปีแล้วไสดีแห้งแล้วก็ผิวขาวขึ้นแบบขาวขึ้นแบบโคตรหลายเลยจากแต่เก่าเนาะ,อะลองไปซื้อไส้กันเองลองเบิง้งเดี๋ยวจะหาว่าอวยเนาะ เมื่อนี้เลือกสุดมาใส่มีความน่าฮักน่าฮากเนาะทุกคนสั่งมาจากฮานมูเนาะแพ้ดีงานป้ายมีแต่ตูงงามๆลองไปเลือกเด้อซื้อเ Facebook แมนชานมไข่มกนั่นเองมาเริ่มเข้าขั้นตอนการแต่งหน้ากันเลยเนาะขั้นตอนแรกก็คือทาครีมบำรุงเนาะครีมบำรุงเอียงก็ได้ที่ทุกคนมีอยู่เลยล้างหน้ามาใหม่ๆจะมีความแห้งตึงเนาะผิวหน้าต้องการบำรุง ต้องทาครีมบำรุงใสแลวกะ็จะเห็นให้เครื่องสอําอางติดทนตลอดทั้งวันเลยต่อไปล้มกันแดดเนาะเลือกกันแดดทีเนื้อบางเบาล้วกะ็ปกปิดได้ในระดับหนึ่งทาละกะ็มันเห็นห้หน้าเฮาสว่างขึ้น2ระดับทาให้ทัวใบหน้าและลําคอเลยด้วยกันแดดทเทนนิยไซแมนอ่ากันแดดเซนทรัลของเอ้แอปเปิ้ลกับพี่ฟุกเนาะ มาตั้งแขวงหนูหนุย้ยลืมพกแป้งที่ใส้ประจํามาเนอะก,กันเลยว่าอ่าซื้อแป้งตัวนี้อยู่จิฟี่ป้อมน้ำมันปปทตอทอเห็นมันน้อยกระทันหัดพกพาได้สะดวกเนอะล้วกัสีมันก็นเข้ากับสีผิวของหนูหนุย้ยเป็นสีผิวขาวเหลือง แป้งคิวเพรสถ้าบางๆพอเด้อทุกคนเพราะว่าหนูนุ่ยบม็มันหมาหนาจนเกินไปเพราะว่าเมื่อนี้เราแต่งหนาแบบใสๆเลือกสีแก้มสีบัออ่อนทาปัดเสียงเียงขึ้นเนาะอ่าสีแก้มเฮดออนไว้ก็ดีเนาะเพราะว่าเราสามารถเติมได้อีกนี่จะเป็นเทคนิคเฮดไ้แก้มมีเลเยอร์แล้วกลายสี จะทาลิปสติกไซแคบริเวนนะ้าแก้มเท่านั้นเนาะล้ะกะเบลนเบเขียนคิ้วด้วยสอเขียนคิ้วเมอร์เรสกาเนาะตัวนี้หัวจะนน้อยแหลมคมเขียนง่ายดี ยายามเขียนคิ้วให้มันเท่าๆกันเนาะเออเติมได้เติมไปเนาะแต่ว่า,าหัวคิ้วนี่ต้องจังๆแล้วกัให้หางคิ้วมันเข้มๆแหลมคมจากนิดนึงลูกหวานๆคิ้วเขาจะบกงบโคกงเนาะเขาจะเห็ดแบบคิ้วมีความซื้อนิดนึงคือสาวเกาหลีมาสคาร่าของ ine, New York, เมเบลีนนิวอ r k กนะแบนนี้เพิ่นจะเห็ดมาสคาร่าออกมาได้ดีหลีเนาะตัวนี้มันจะโบเลสสามารถเอามาทา คิ้วได้เอามาปัดคิ้วให้ขนตั้งๆฟูๆแบบนี้เลยมาสคาร่าติดทนบอเลอะบอเปื้อนมางานตากันจ้าไซส์พาเลตของ t o o Face Just Peachy Matte ไซส์สีออนสีพีชทีเนาะตัวนี้มันจะเป็นสีแบบอยากออกสมๆกับมีความน้ำตาลน้ำตาลทาบางๆไปทั่วเปลือกตาเลยแล้วก็มาคัดเบ้าจักเล็กน้อยเนาะพราอให้ตาของเฮาเบ่งเลิกหลายขึ้นขัดเบ้านี่บบยากเลยเบ่งตางคลิปเลยเนาะเออ กส่วนที่เหลือเนาะสามารถเอามาไฮไลท์ดังได้เพราะว่าสีมันาสามารถเอามาเหลาสันดังได้เพิ่มชิมเมอร์ให้เปลือกตาเล็กน้อยเนาะด้วยสีชิมเมอร์อ,ออกสีชมพูนิดนึงทาไประวางกลางตาเฮรดให้ตาของเขาแบบสดใสขึ้นหลังจากนั้นกระทามาสคาร่าของเม b e บร i ินคือเกาเลยเนาะตัวที่ว่าเอาทาคิวคือพยายามให้มันดัดให้มันงอนๆล้ะกะทาขนตาให้มันฟุ้ง กีดอายไลเนอร์ของ m i ส s t น e ู Super Black เอาตรงๆน้ำกับกีดโบเก่งแล้วกากีดโบเนียบดอกแต่ว่าเอ่อพัายามกีดให้มันสดขนตาหลายที่สุดนอนแล้วก็มีความงอนจักเล็กน้อยอ่าเอาแบบเส้นคมๆตัวนี้ไส้ดีเนาะเพราะว่าหัวมันขักถาม่ากันน้ำบอมันกันบโบก,กันน้ำ แต่ว่าจะกรีดแค่กลางตาหอดปลายตาเท่านั้นเนาะหัวตาจะโบกีดเลยอะหลังจากนั้นก็นมาเติมเส้นขนตาลุมเติมนิดนึงเนะาะบต้องเติมหลายเดี๋ยวมันจะผิดขนบธรมเนียมอะเดี๋ยวมาสร้างดอลลี่อายให้ตาแอปบเบลขึ้นเนาะด้วยการใส่สอเขียนคิ้วของเมรเรสกาอะไรเนาะมาขีดบอนอะให้มันเป็นห้องเขาเอิ่นว่าห้องตาสิว่าเออกรีดกีดไปโลดเนาะเออทาทาไปแลวก็ ทาบาอยากให้เส้นมันสัตและเส้นมันแบบโปะหลายเนาะเากะใส้คัตตันบัตเนาะหรือว่าอันแนวขวัดขี้หูอะไรเนาะมาเบนเบให้มันเบอื่อให้มันเข่ากันหลายขึ้นแล้วก็ใส้สีที่มันเป็นสีขาวเอามาทาทางกล้องตาเลยเ็ให้แบ้วขึ้นนะนะ เห็นบอกก็จะมีความแตกต่างจากตอนที่แรกเนาะจะเห็นเหตาเฮาเบลขึ้นแล้วก็สดใสขึ้นสําหรับสันดังนั้นทาภายยังดังคมบพอกัาเราๆไปเนาะเพิ่มก็ได้เฮาเติมได้ตลอดเฮาอะดปเอาเองได้ตลอดเลยมาฮอดขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วทุกคนอ่าปากนี่อ่าให้ทุกคนบํารุงมาเลยบํารุงแบบหนักๆมาเลยเวลาทาลิปสติกมันจะเห็นให้สวยเฮ็ดให้ปากอิ่มน้ําเป็นตะจูบอย่างประมาณนี้อ่ามื้อนี้เลือกสีแบบ แดงซ้ำเลือดนกเลือดนกเนาะทาเข้าไปเลยทางในก่างปากเนาะนอกจากนั้นยังบ่พออะไ้ลิปอาตัวเป็นกระหัวใจตัวนี้ตัวนี้สีมันจะสดแหงเนาะอะ,อะทาไปแล้วกันยังบ่พอเนอะเอาะเฮาต้องมีความเยอะแล้วก็ความหลายนิดหนึ่งเออไ้ลิปสติกของแอปเปิ้ลคือเกาเนาะของเซนทรัลฮะละเนาะเป็นสีนูดเข้ากับสีเสื้อเลยอะเขามาทาทางขอบปากเนาะ ให้มันเป็นไล่เป็นเลเยอร์เลเยอร,ร์เข้าไปจะเห็นให้แบบเออหน้าตาใบหน้าปากโป่งมีอะไรหลายขึ้นอย่างประมาณนี้เป็นอันที่ย่อ้อยสำเร็จเสร็จสิ้นสำหรับลูกการแต่งหน้าในเมื่อนี้เครื่องสำอางที่ใส่คือสามารถหาซื้อได้ตาม้านขายเครื่องสำอางทั่วไปเลยมีของถือของแพงปะ,ปะปดกันไปเนาะอ่ะจะมีแต่สิ่งดีๆเนาะมาบอกอ่าทัานผูดสมเนาะคือมันใส่ดีอิลีจึงมาบอกเนาะ อ่ะคอมเมนต์ตีสมกันมาได้กันแล้วกันเด้อมากโบมากเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย